อะไรเนี่ย ดีนะตัดเล็บแล้ว
จะบอกว่าผิวเท้าพี่ดีกว่าหน้าหนูอีก
รองเท้าแม่ยังอยู่
อ่ะ
ค่ะ
โอเคพี่อ้อมถามถึงเรื่องน้องนาวานิดนึงเนาะโอ้โตเป็นสาวสวยแล้วเออ
ค่ะ โตแล้วไม่อยากให้โตอยากจะ
เออเออ เป็นยังไงพอเห็น
สตาร์ฟไว้
มันแป๊บๆเนาะพี่มา12 ขวบ
ใช่ค่ะ12แล้วอะแล้วแต่แบบปีนี้คือ
เออ
ปื๊ดเลยอะแบบคือ
เออ
เออ
ดูเป็นสาวเลยเงี้ย
โตคาตานะคะ
เออโตคาตา
โตคาตาเขาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเลยยังแบบ
เออ
อุ๊ยลูก
ใจหาย
<chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังตัวติดกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ติดค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าลูกติดไหมแต่ว่าเราอะติดค่ะ
พอด้วยความที่บอกเด็กพอโตเป็นสาวแล้วเขาอยากจะแบบ มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อม
ยังไม่อยากค่ะเพราะว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเขามีอยู่วันหนึ่งก็เราก็พยายามพอเขาย้ายโรงเรียนใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้เขาแบบ เขาไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์เท่าไรหรือเขาไม่ได้ค่อยแบบ
อ่า
รู้สื่อออนไลน์หรืออะไรไม่ค่อยได้ดูเท่าไรก็จะแบบกิจกรรม outdoor เสียส่วนใหญ่ก็พยายามจะแบบเฮ้ยลูกเข้าไป ทำการบ้านเพราะเดี๋ยวนี้พอย้ายโรงเรียนไปอินเตอร์ก็จะค่อนข้างติดต่อทางอีเมลหรือว่าใช้คอมค่อนข้างเยอะลูกไปทำความรู้จักกับคอมเลยแม่อย่าทิ้งนาวาไปเลยแม่
อ่ะ
นาวาเป็น extrovert <laughs> นาวาต้องการคนอยู่ด้วยเราก็ไม่ได้ลูกต้องไปอยู่กับคอมพิวเตอร์ก่อน
อ๋อ อ่าฮะ
เพื่อที่จะทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีเหมือนกันนะคะ
ดูเหมือนเป็นวัยที่ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ติดเลยค่ะ
ก็คือแบบว่าเพื่อน
อ๋อ
คือเขาก็ยังไม่ได้ติดเพื่อนเลยค่ะเขาก็ยังเป็นคือโตแต่ตัวน่ะค่ะ
อ่า
อืม
ก็ <chuckles> คือในความรู้สึกอ้อมแบบว่าโตแต่ตัวอ๋อที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนาะ
<laughs> ยังไง
อ่า
พ่อแม่จะบอกว่าเออเธอนี่มันโตแต่ตัวมันคืออะไรอะเราก็โตแล้วนะในใจเรานึกใช่ไหม
อ่าอ่า
อ๋อแต่ว่ามันจะมีความคิดเห็นความนึกคิดบางอย่างที่แบบ ตัวน่ะสาวไปแล้วล่ะแต่ยังติงต๊องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ความอ้อนยังอ้อนคุณแม่ไหมคะ
ก็ยังอ้อนอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ยังมีความแบบว่าถึงจะ12แต่ล่าสุดก็คือขอที่ปาลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
หมายถึงของเล่นใช่ไหมครับพี่อ้อม
ของเล่นค่ะ
มาลูก
ปา
ปลา
ในบ้าน
ลูกดอก
ลูกดอก
อยากปาลูกดอกได้เข้าตรงกลาง
เออ
อ่า
แล้วก็บอกว่าเออลูกแล้วก็อยากขอ ปามีดค่ะ
เออ
ลูกดิฉันค่ะ
อ่า
คุณแม่ห่วงขนาดไหน
ค่ะ
คุณแม่ห่วงน้อง
เป็นห่วงมากกว่าเป็นห่วงเป็นห่วง
แล้วกับคุณพ่อล่ะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือโตเป็นสาวแล้วสวยด้วยอย่างเงี้ย
คุณพ่อคือช็อกอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือพ่อก็จะแบบแม่ลูกโตทำไม
อ่า เออ
โตอย่างนี้อาจจะมีสรีระอะไรเงี้ยพ่อเขาก็จะแบบ
อ่า
<chuckles> ลูกอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ไว้หนวดทรงไหนดีคะเพราะเขาแซวอยู่เออ
เออใช่ไหมเออ <coughs> อันนั้นคุณย่าส่งมาให้ดู
เออ
เออเราก็เออๆๆพ่อเขา ก็น่าจะหวงแหละเพราะว่าขนาดเราเรายังรู้สึกเลยว่า มัน1 2 3แล้วก็
อา
โตอะเราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แค่เราหรอกนะคะแต่พอดีว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงจะแบบ อ๋อ เออทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับทุกวันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมี moment ไหนที่ชัดเจนเลยไหมรู้สึกเลยว่าพี่อาร์ตเนี่ยหวงแบบออกนอกหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเกิดขึ้นไหมคะ
ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้เกิดใดๆแล้วเขาก็ยังคืออย่างที่บอกว่าโตแต่ตัวน่ะค่ะแต่ว่า
อา อา อา
วิธีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นยังตีลังกาอยู่แบบ
อา
เล่นค้อน พี่แบให้ตออะไรยังเล่นเหมือนเดิมเลยอยากปามีดเล่นยิงธนูอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ยังติดคุณแม่เหมือนเดิม
มี
ก็ยังติดอยู่ค่ะ
มีคุยกับคุณสาวไหมครับว่าลูกค่อยๆอาจจะโตขึ้นแล้วค่อยๆเฟดออกจากเรา
คือ ลูกจะไม่อยู่กับเราไหมอย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงว่าอาจจะติดอาจจะมีวัยที่
เฟด
อ่า
ติดเพื่อนบ้างโตกว่านี้ถ้าโตกว่านี้อะไร
ตัวออกมาอาจจะไม่ได้ติดแม่เหมือน
ไม่ได้ติดแม่คุณแม่กับคุณพ่อแล้ว
อย่างเงี้ยอา
เราก็ต้องจับมือกัน ร้องไห้กันอยู่สองคน
อา
ไม่หรอกเราก็ อยากให้เขาโตไปในตามวัยตามธรรมชาติของเด็กๆอะ ก็ต้องมีแหละเรายังโอ้โฮ ใช่ไหม มันต้องมีช่วงวาระติดเพื่อน วัยว้าวุ่นน่ะค่ะกำลังจะเข้าแล้วอย่างเงี้ยแม่ก็ตื่นเต้นนิด
อา
เราเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้าง
หนึ่ง
เออใช่
คะพี่
อา
เตรียมทำใจดีกว่า <laughs> เตรียมเข้าใจ
อา
เออ
เตรียมเข้าใจมากกว่าว่า วันนั้นน่ะเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเข้าใจเขาให้คำปรึกษาเขาเขามีอะไรมาปรึกษาก็
อืม
open แบบที่วันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นนั้นแล้วเราอยากได้จากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามคิดกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เผื่อใจอะฮะ
เออ
แล้วก็ยังไง
เปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขามาปรึกษาหรือว่าจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยใน
อา
way ของวันที่เราอยากได้คำปรึกษานั้นนะในวันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นเหมือนกันมันก็จะเป็นคำปรึกษาที่อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราให้คำปรึกษาในวัยนี้ที่เราอายุขนาดนี้มันจะเป็นอีกคำปรึกษาหนึ่ง
อา
อืม
ในความรู้สึกอ้อมนะอ้อมก็เลยอ๋อโอเคฉันจะให้คำปรึกษาเหมือนวันนั้นที่ฉันว้าวุ่นโอเคเงี้ย
อา
แต่พี่อ้อมกับน้องก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเล่นคุยทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คุยได้ทุกเรื่องค่ะแต่ก็ดุ
อ่าอ่า
คุยได้ทุกเรื่องแต่ก็ดุ
อืมอืม
ค่ะ
เผื่อใจไปถึงเรื่องหนุ่มๆล่วงหน้าไว้เลยไหมคะ
ยังไม่มี
อาแน่แน่เหรอ <laughs> ทำไมมั่นใจดูมั่นใจ
เออ
ยังไม่ได้ดูมั่นใจ <laughs> เลิ่กลั่ก <laughs> เลิ่กลั่กมากกว่ายังไม่มีค่ะยังไม่มีแต่ก็เพิ่งย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็ยังไม่มีค่ะ
อา อา
อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3ก็ยัง
ลองสแกนกรรมเลยไหมคะ
ซ้อมสแกนกรรมคือ
ครับ
เออ สแกน
สแกนว่าเราทำอะไรพ่อแม่ไว้บ้างอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> กลัวไหมกลัวไหมพี่อ้อมกลัวไหม
มีไป ดูเพื่อนๆของลูกสาวที่โรงเรียนใหม่
เออโรงเรียนใหม่มันเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันต้องไปดูแน่นอนอยู่แล้ว
อ่
อ่
ค่ะ
อ
ดิฉัน
า
า
ไปนั่งเฝ้าแล้วอาทิตย์
า
เอา
แรกค่ะดิฉันไปดู
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเค
เออ
เพื่อนผู้หญิงจะเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย
อ่า
ที่โรงเรียนที่ย้ายไปอะค่ะก็จะค่อนข้างเยอะอะไร
อ่า อืม
ก็เป็นโรงเรียนที่แบบ ที่เราก็โอเคเราก็ไปดูกันมาแล้วลูกก็เลือกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
จากหญิงล้วนเนาะก็ต้องให้เจอโลกความจริงหน่อยละ
อ่า อ่ามาจะห่างกัน
อืม
อืม
อินเตอร์ต่างหากด้วย
International
อ่า
<laughs>
ไปอีกเรื่องหนึ่งขอถามถึงเรื่องตอนนี้วงการเดี๋ยวการทำละค
ค่ะ ค่ะ
รเจอวิกฤต
ใช
พี่อ้อม่เองได้รับผลปรับตัวหรือได้รับผลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
คือ เรียกว่าตอนเนี้ยคือพอดีอ้อมอะต้องบอกว่าพอจบเรื่องสืบลับหมอระบาดใช่ไหมคะมันก็มาลุยตรงนี้
อืม
ทำ Flex 104.5 แบบค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าการจะทำอีเวนต์1อีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการปั้นทางฝั่ง production แล้วเราก็ต้องขายด้วย นะคะเป็นเซลล์ท่านหนึ่งแล้วแล้วก็ทาง production ที่เราต้องคิดทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย เราก็มี partner ที่ดีน่ารักด้วยแล้วเราก็มีทีมงานที่โอเคเราก็เลยยังไม่ค่อยได้ เรายังไม่ได้เสนอละคร
อ่า
เราก็ได้แต่ว่า มีการพบปะเจอพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นจากข่าวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะก็เรียกได้ว่าเราต้องปรับตัวมากกว่าอ้อมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันทุกอย่างมันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าสื่ออย่างสมัยก่อนนี้อะอย่างสมมติข่าวนาวาเราก็ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแต่ว่าอย่างรุ่นคุณย่าก็ยังรับอยู่ใช่ไหมมันก็เป็น generation ที่เปลี่ยนแปลงทีเนี้ยถ้าเราปรับตัว ให้พอดีธุรกิจที่เราทำอยู่ทั้งฝั่งที่เราเป็นผู้จัดละครหรือฝั่งที่เราทำวิทยุมันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่กับ วัยรุ่น
อ่า
ไปเรื่อยๆเราก็เลยได้มีการปรับตัวของเราเราก็เลยพอที่จะทราบว่า สมัยนี้เขาดูอะไรกัน ชอบอะไรกัน ความเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุคนหรือว่าเด็กสมัยนี้เขา เสพสื่อกันยังไงนะเขาชอบอะไรนะยูริมาวายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็จะทราบโดยทั้งหมดเราก็พยายามที่เรื่องที่เรากำลังพล็อตอยู่เนี่ยเราก็มีพล็อตอยู่แล้วก็พยายามตอบโจทย์ของ ฝั่งเซลล์ด้วย
อืม
ในการที่สมมุติถ้าเราเสนอไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคนดู เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคนดูอยากจะดูไหมอยากจะดูแล้วสปอนเซอร์เข้าไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะคิดให้ครอบคลุม
อ่า
แล้วพอเราคิดแล้วใจแล้วเราก็จะเสนอแต่เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแหละซึ่งตรงนี้เราทราบอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในสื่อตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มาถึงแล้วแหละ
การเสนอมัน การเสนอมันจะยิ่งยากขึ้นไหมคะเพราะว่าอย่างบางตอนเนี้ยบางค่ายก็คือถูกระงับการถ่ายทำหรือบางคนก็ถึงขั้นปิดบริษัทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ค่ะก็ได้ข่าวอยู่ได้ดูจากสื่อที่พี่ๆน้องๆสื่อกันนะคะก็ มันเรียกว่าอ้อมต้องปรับตัวมากกว่า ถ้าเราปรับตัวแล้วรู้ว่าเด็ก ชื่นชอบอะไร สมัยนี้ Gen นี้เขาดูอะไรกัน แล้วเราเข้าไปนั่งในใจเด็กในสมัยที่เราเป็นวัยว้าวุ่นอะเนาะอย่างที่บอก แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อความต้องการของเขาคืออันนี้ ตอนนี้ Gen โลกเทรนด์โลกหรือว่าเทรนด์ไทยแลนด์เปลี่ยนไปแล้วอย่าง K-pop หรือ T-pop ตอนนี้ T-pop มามีวงอะไรบ้าง เด็กๆชอบดูเด็กๆตามไปดูที่ไหน หรือว่าสปอนเซอร์มันขึ้นอยู่กับ demand supply อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรารู้ว่า demand มันอยู่ที่ไหน เราก็ demand supply เข้าใจใช่ไหม <laughs> โทษโทษโทษเพราะว่า
อาเข้าใจเข้าใจค่ะอา
<laughs> ก็ความต้องการอยู่ที่ไหนมันก็จะต้องมีกำลังซื้อที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามปรับจูนให้เข้ากับยุคอ่ะก็ต้องตามให้ทันก้าวให้ทัน เราก็น่าจะยังทำงานอยู่ได้
แสดงว่าตอนนี้
อย่างตัวละครพี่ออมเอยอย่างที่พี่ออมมีค้างอยู่ไหมคะหรือแบบยังแบบเบรกไว้ก่อนละครที่ใช่
ละครใช่ไหมคะ part ละครไม่มีค่ะ
แสดง
ไม่มี
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
อาจจะ
ต้องเบรก
เบรกเรื่องนี้ไว้
เบรกไว้
เบรก
ก่อน
ก่อน
ไว้ก่อน
ใช่ไม่ยังไม่เบรกนะคะ แต่ว่ากำลังทำของตัวเองอยู่ แต่ว่า
ยังไม่ได้เสนอ
ใช่มันมีเวลาทำงานฝั่งเราที่จะไปเสนอค่อนข้างจำกัด เพราะว่าส่วนใหญ่มันมาแบบ
อา
เฮ้ยมันเหนื่อยมากนะ
อา
วันๆเนี้ยประชุมหัวฟูทุกวัน
พี่ออมแล้วได้คุยกันในหมู่ผู้จัดกันเองไหมคะว่าเฮ้ยวิกฤตตอนนี้มันเหนื่อยมันหนักอะไร
ค่ะ คุยค่ะ ก็มีคุยค่ะ มีคุยบ้างค่ะ ก็ปรึกษาอย่างตอนที่อย่างพี่นกชายพี่นกหญิงใช่ไหมคะก็ได้คุยกับพี่นกชายตอนเล่นบางกอกคณิกาก็มีคุยกันค่ะ
อะ ใช่อาใช่ค่ะ อ๋อ
อืม
ใช่ก็มีคุยกัน ก็มีคุยกับหลาย ๆ ท่านน่ะค่ะเราก็ยังคุยกันเจอกัน
แต่ละคนก็มีความถอดใจกันบ้างไหมคะเพราะมันเจอวิกฤตแบบนี้อะไรอย่างงี้
ด้วยค่ะ อ้อมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่แค่ วงการบันเทิงนะคะ มันทั้งโลกแหละ มันทั้งโลกแล้วก็1คือทั้งโลกเศรษฐกิจด้วย2คือ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปสื่อ social ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป มันต้องมาทางนี้แล้วแหละ
อืม
โซเชียล
โซเชียล
ใน
มือถือนะ
ไถโทรศัพท์เนาะอะไรอย่างเงี้ยสื่อมันต้องมาทางนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินอาจจะไม่ได้มากเท่า mass ใหญ่อะไรอย่างงี้อุ๊ยสวัสดีค่ะไม่เจอนานนะคะ มันอาจจะไม่ได้แค่ mass ใหญ่แบบเมื่อก่อนแต่ว่าถ้าเราปรับตัวอ้อมเชื่อว่า
อืม
ก็ตก
มันก็ยังต้องมีการทำงาน โลกมันหมุนไปอะเราก็ต้องหมุนตามให้ทันเท่านั้นเองอะค่ะ
แต่พี่ออมเชื่อว่าละครมันคงไม่หายไปจาก
จากทีวี
อ้อมคิดว่ามันจะ แคบขึ้น niche ขึ้นแบบว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม
อา
ในความรู้สึกนะคะเฉพาะกลุ่มเช่นอาจจะไม่ได้มีใคร รู้จัก แบบอย่างอ้อมในสมัยก่อนเพราะสมมุติว่าเมื่อก่อนสื่อมันไม่ได้เยอะใช่ไหมคะอย่างสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างสมมุติแบบเมื่อก่อนเล่นละครหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยพอสิ่งพิมพ์หรือทีวีที่มีแค่ไม่กี่ช่องแล้วเวลาไปมันไปทั้งประเทศมันไม่ได้มีสื่อแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะก็มันก็จะไปทุกจังหวัด ในเช้าวันรุ่งขึ้นที่สื่อสิ่งพิมพ์กระจายไปแต่สมัยเนี้ยคือมันมีหลายช่องทางให้เขาเลือกดูแต่ละช่องทางแต่ละ ตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงหรืออะไรก็ตามมันมีหลายช่องทางเพราะฉะนั้นมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปอะค่ะก็จะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะถ้ามองในด้านดีก็จะดีกับ
คนรัก
คนดูเรามีทางเลือกเยอะมากขึ้นแต่อีกทางหนึ่งคนทำงานก็ต้องทำคอนเทนต์
คน อืม
ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะต้องกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่ายังอยู่นะคะ
อืม
ละครซีรีส์หรืออะไรพวกนี้แต่อาจจะแบบในความรู้สึกอ้อมนะก็เจาะกลุ่ม ทั้งศิลปินด้วยศิลปินหรือว่า ซีรีส์ต่างๆอย่างของหลิงออมก็เลิศมากนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะมันคือเจาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่อ้อมรู้สึกใจหายไหมคะวงการบันเทิงในยุคที่มันเฟื่องฟูกับในยุคปัจจุบันที่มันดูแบบ
ไม่ได้ใจหายแต่เรียกว่ายอมรับแล้วก็เข้าใจมันมากกว่าว่ามันแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะมัน
อืม
อยู่ในเจนเราเลยนะวันนั้นที่เราแบบเราเห็นมันทุกอย่างมากกว่าแล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันเป็นภาพความทรงจำที่แบบมันเป็นความทรงจำที่ดีแล้ววันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำในอนาคตถูกไหมคะเราก็สนุกกับมันดีกว่าแล้วก็เปิดใจยอมรับว่า มันต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ไปในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะโอเค
เม็ดเงินสำคัญไหมคะในการประกอบ
มันต้องสำคัญอยู่แล้ว
ทุกอาชีพ
อืม
ไอ้ธุรกิจของเราอะอย่าง มันเป็นพาณิชย์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
มันไม่ใช่แบบ ผลิตสินค้าอันนั้นมันเป็นความชอบความต้องการใช่ไหมแล้วก็ขายใช่ไหมแต่ของเราอะมันเป็นงานศิลปะบวกกับธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่า
อืม อืม
ตอนเนี้ยงานศิลปะชิ้นเนี้ยจะมีคน อยากดูในกลุ่มไหนแล้วมันก็ต้องบวกกับฝั่งธุรกิจด้วยว่า เราจะได้เม็ดเงินมาทำงานศิลปะที่เราชื่นชอบนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึก
จะมีโอกาสเห็นพี่อ้อมจัดซีรีส์วายหรือยูริบ้างไหมคะ
มีติดต่อเข้ามาค่ะแต่ว่า อยากทำมากเลยแต่ว่ามัน <laughs> ติดอันนี้อยู่ <laughs> แต่ตอนนี้ค่ะก็อยากจะทำซีรีส์ที่เป็นละคร
อืม
กำลังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เล่นเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้เล่นค่ะพยายามจะเล่นหลายทีแล้วมันไม่รอดสักครั้งค่ะเพราะว่าสมมติพอเราเป็นคนผู้จัดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาใจไปทางฝั่ง
โฟกัสอย่างงาน
บทเอยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องหาสปอนเซอร์ใช่ไหมคะเราก็จะไป part ฝั่ง production นะคะก็ไม่ คิดว่าทำได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งใจมา
อืม
แสดงด้วย
แสดง
อืม
เราก็เลยถ้าเราเป็นผู้จัดอะเราจะไม่ได้เล่นนอกจากแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บแบบเดินผ่านกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าทำเป็นผู้จัดก็คิดว่าน่าจะต้อง
โฟกัส
โฟกัสที่ผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังมีความสนุกแล้วก็ยังมีความสุขที่อยากทำพอตอนนี้ไม่ได้ทำอ่ะก็แบบโหแบบอยากเล่นละคร อยากกลับไปจัดอยากไปแบบสนุกอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็อยากอยู่ค่ะเพราะว่าบริหารอย่างเดียวเราก็แบบเนาะทางฝั่งเราคือแบบว่าออก outdoor ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำอยู่ปีหน้าก็มีโปรเจกต์อยู่ค่ะ โปรเจกต์ที่เป็นนักแสดง
อ่า
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ